ความลับทองคำใช้เรียกเงิน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับความลับของทองคำ โลหะสีเหลืองที่มนุษย์หลงไหลมากว่า ห้าพัน ปี ไม่ใช่แค่เป็นของสวยและมีราคาแพง แต่หลายอารยธรรมเชื่อว่าทองคำคือตัวขยายพลังแห่งความมั่งคั่ง และถ้าคุณกำลังอยากรู้ว่าทำไมคนบางคนใส่ทองแล้วชีวิตการเงินดีขึ้น ทำไมบางคนเริ่มค้าขายรุ่ง หลังจากที่ได้ทองคำชิ้นแรก แหวนหรือเครื่องประดับใดๆก็ตามมาครอบครอง เราจะใช้พลังงานของทองคำเรียกเงินเข้าหาเราได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตำนานและพลังลึกลับของทองคำ อียิปต์โบราณเรียกทองคำว่า เนื้อของเทพเจ้า กษัตริย์ฟาโรห์ถูกฝังพร้อมทองคำ เพราะเชื่อว่ามันเก็บพลังงานจักรวาลไว้ได้ ในจีนโบราณ ทองคำคือสัญลักษณ์ของโชคลาภ อายุยืน และอำนาจ ฮวงจุ้ยจะใช้เป็นวัตถุสีทอง เพื่อดึงพลังดึงทรัพย์เข้าสู่บ้านและเข้าสู่ธุรกิจ ส่วนในอินเดีย เจ้าสาวจะต้องใส่ทองในวันแต่งงาน ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่จะเป็นการตั้งโปรแกรมจิตใหม่ ให้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เหลือเฟือ ทุกวัฒนธรรมบนโลกไม่ได้บังเอิญที่จะยกให้ทองคำเป็นของที่มีค่าที่สุด เพราะทองคำไม่เป็นสนิม ไม่เสื่อมสภาพ และมีการสั่นสะเทือนของพลังงานที่เสถียรมากๆ ในมุมของวิทยาศาสตร์ ทองคำเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดี ไม่เป็นพิษ และไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับร่างกายของมนุษย์ นักฟิสิกส์พลังงานบางกลุ่มเชื่อว่าโลหะทุกชนิดมีความถี่และการสั่นสะเทือน และทองคำมีความถี่ที่นิ่งสงบ แต่ทรงพลัง เมื่อเราใส่ทองคำติดตัว มันจะทำหน้าที่เหมือนตัวขยายคลื่นพลังงานของความคิดเรา ถ้าเราคิดถึงเรื่องความขาดแคลน ทองคำก็จะขยายพลังงานนั้น แต่ถ้าเราคิดถึงเรื่องความมั่งคั่งเหลือเฟือ ทองคำก็จะขยายพลังงานนั้นให้แรงขึ้นเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือทองคำไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น แต่มันจะช่วยเร่งและขยายพลังงานในสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ให้ขยายมากขึ้น ทำไมการใส่ทองแล้วจึงรู้สึกมีพลัง วันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ใส่แหวนทอง สร้อยทอง กำไลทอง หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นทองคำ คุณจะรู้สึกมั่นใจ กล้าพูด กล้าขาย กล้าเจรจา กล้าต่อรอง นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายล้วนๆ มันคือพลังจิตวิทยาศาสตร์บวกพลังงานเชิงสัญลักษณ์ ทองคำคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง คุณค่าในตัว ความสำเร็จ อำนาจในการตัดสินใจ เมื่อคุณใส่ทอง สมองจะส่งสัญญาณลึกๆว่า ฉันคือคนมีค่า ฉันคือคนที่คู่ควรกับเงินก้อนใหญ่และจักรวาล ตอบสนองต่อพลังความรู้สึกนั้น คนที่ใส่ทองด้วยพลังความรู้สึกภาคภูมิใจจะดึงดูดโอกาสทางการเงินได้ง่ายขึ้น เพราะภาษากายน้ำเสียงและคลื่นพลังงานมันเปลี่ยนไปจริงๆ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความลับ การใช้ทองคำเรียกเงินนั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็คือข้อหนึ่ง ตั้งใจ มีเจตนา โดยการใช้ทองคำในการเรียกเงิน ก่อนใส่ทองคำทุกครั้งให้จับทองคำหรือกำทองคำไว้ในมือ หลับตา สิบ วินาที แล้วพูดในใจว่า ฉันตั้งโปรแกรมพลังงาน ของทองชิ้นนี้ให้ดึงดูดเงิน โอกาสและความมั่งคั่งเข้ามาหาฉัน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย สบายๆ ทำแบบนี้ทุกวัน ทองจะกลายเป็นเสมือนตัวเตือนพลังรวยให้จิตใต้สำนึกของคุณ สอง ให้ใส่ทองตอนทำกิจกรรมเกี่ยวกับการหาเงิน เช่น การไลฟ์สดขายของ การไปเจรจาธุรกิจ การออกไปพบลูกค้า การทำคลิป ทำคอนเทนต์ ไปสมัครงาน หรือการเปิดร้าน เปิดธุรกิจวันแรก เพราะช่วงที่เราทำกิจกรรมเหล่านี้ พลังงานหรือคลื่นความถี่หรือ energy ของเราเนี่ยจะอยู่ใน energy ที่สูงอยู่แล้ว ทองคำจะช่วยขยายพลังคลื่นความถี่นั้นให้ขยายออกไปให้มากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย ข้อสาม ห้ามใส่ทองในวันที่ขาดแคลน ในวันที่รู้สึกหดหู่ พลังลบ จิตตก เพราะว่าทองก็จะไปช่วยขยายพลังของคุณเช่นกันนะคะ ทองไม่รู้ว่าพลังที่คุณกำลังเป็นอยู่ หรือความรู้สึกคุณที่มีอยู่ตอนนั้นเป็นลบหรือเป็นบวก ทองคำจะขยายทุกกรณีที่คุณใส่ทองคำ หรือถ้าหากคุณอยู่ในช่วงที่พลังงานขาดแคลน รู้สึกหดหู่ พลังงานตกนะ ขอให้คุณคิดใหม่ แล้วคุยกับตัวเองใหม่ บอกว่าฉันกำลังฝึกเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันรอรับเงินก้อนใหญ่ที่ดีที่สุดได้อย่างง่ายๆ สบายๆ คุณสามารถปรับเปลี่ยนและจูนความรู้สึกของคุณให้มันรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ณเวลานั้น ข้อสี่ ทำพิธีเล็กๆในคืนพระจันทร์เต็มดวง ก็คืออาจจะเอาทองคำมารับแสงจันทร์วางไว้ที่โล่งในสนามประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือใครอยู่คอนโดนะคะ ไม่มีสนามไม่มีที่โล่งก็สามารถวางไว้ในริมหน้าต่างหรือที่ที่บริเวณแสงจันทร์ส่องถึง แล้วกล่าวคำขอบคุณทองคำที่เป็นตัวขยายพลังงานให้ฉัน เป็นตัวขยายความมั่งคั่งให้ฉัน และขอให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายต่อเนื่องสบายๆ และรู้สึกมีความสุข หลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้ข้อสรุปกันเลยนะคะ คือว่าทองคำไม่ได้ทำให้คนรวย แต่ทองคำคือตัวขยายพลังงาน ถ้าวันนี้คุณเริ่มใส่ทอง พร้อมกับความคิดที่ว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง จักรวาลจะเริ่มส่งสัญญาณกลับมาในรูปแบบของอาจจะเป็นลูกค้า โอกาสใหม่ๆ ไอเดียในการทำธุรกิจ เงินก้อนใหญ่ หรือช่องทางที่จะทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่ารับพลังทองคำ เอาไปทดลองทำกัน ได้ผลเช่นไรมาพิมพ์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ